สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่สุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสลาสวรรค์เนาะพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่ไห้อยู่นะคือเก่าเนาะหลังจากที่ช่องซัพพอร์ตเพิ่นไปหาเฮ็ดมาแล้วก็ทางช่องข่อยก็สิมาแกงเฮ็ดเนาะพี่น้องเฮ็ดบดอะไรพี่น้อง เนาะ อันนี้พวกกำลังกำผึกซ้ำนี่น่ะจะเอาเนาะพี่น้องถ้าแก่กว่านี้โลแข็งกว่านี้เขาจะบ่เอา ก็ได้หลายเติมอะไรนี่ น้องแพ้วมาจะใช้น้องแพ้ว
ตัวหั่นก็มี
มาตะเคียบมาแตง
พี่ยับมาพี่มาสบายดีลุงป้าดูบ่ได้เห็นหน้าแต่ดน
สบายดีจ้าป้าลุง
เก็บบักแตงแล้วเพิ่นก็เก็บพริกดิบแล้วก็ เอาอีตู่มาให้น้ำ
ล่างมาแต่งให้
เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันเนาะพี่น้องเมนูแกงเห็ดกินข้าวเที่ยงแซ่บๆพี่น้อง ทั้งน้ำแม่เพิ่นกำลังงันมุกกบกอกกับโก้อยู่ กินฮอตกับโก้ได้พี่น้องเอ้ย
ทุกอย่าง
<laughs> น้องแพ้วเขามั่งหมักดอก เรื่องไปชมกันเลยเนาะ อันนี้เห็ดสองหมูเนาะ
เวลา
ขันหมูนะบกแก่ก่อนกา สิได้เต็มกระตาพุ่นแหละ คอยยังให้ฝนตกบ่อยๆนะพี่น้องเฮ็ดปวกเฮ็ดละโงกเฮ็ดยังสิได้ออกสิได้มีอาหารการกินเนาะสิบ่ได้ซื้อก็เจ้าลายบันได นี่สำนี่ก็พอแกงเลยมีลายเฮ็ดสารพัดเฮ็ด อันเฮ็ดคนทุกเขาก็เก็บมา เฮ็ดบด โลเฮ็ดคอนมาเนาะสำนี่กำลังพอดีสุกเนาะ โอ้ซองจุ่มนี่ก็สุกพอแห้งแล้วได้นี่
เออนี่ก็ลายเติบได้ตัวซอย
โอ้ซอยลายเติบแล้วเนาะซอยลายเติบแล้วเนาะเนาะ จะเบิ่ง จากเฮาสิแกงลายสิได้เนาะตอนนี้เฮาก็สิทำการ หั่นตีนมันออกหรือว่าคามันนี่แหละเพราะมันแข็งกินบ่ได้เนาะสิเอาแต่ดอกมัน แล้วก็สิมาแกงกินเที่ยงพี่น้อง แกงสิผักติ้วคักๆนี่นะผักติ้วก็ได้ผักติ้วก็
ใจมันเห็น
ผักดู
มา มาไหม
ตอนนี้เขาก็สิมาหั่นเห็ดก่อนเนาะพี่น้อง พอได้กินได้สำนี่
ผักดีเนาะเนาะ นี่ใส่กระทัง สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย แกงคักๆเออพอดีกินได้
แค่นี้บ่ ว้านี่ตัวหั่นแล้ว
ลายหนึ่งนะกินมันท้องถือ เฮ็ดสองหมู่
นานๆทีกินก็แซ่บอยู่ดอกแกงเห็ด
ตอนนี้คอนมันจะมีกระเป๋าไม่มืด
ตะเกาคอนมันลายเนาะตะเกา
มืดเนาะ แต่ก้าวนี้นะแถวโนนเทียงในคอนมันก็ยังมืดเลยตอนเที่ยงเขาอยู่หันเนาะเว้ย
คอนมันมีอะไร
ไม่ได้ว่า ก็จะจูดก็จะเอาไปเห็ดอันถ่านบด
จูดแล้วก็มันบ่มีให้ออกนี่มัน คอนมันลายข้างใน
คนเฮาจูดแล้วก็หากิน
จักสิจูดเห็นยังพวกหมกจูด
คือป่าหน่อไม้กันเลย
คนตรงก็ไม่แห้งทันตัวตุนยาสิจุโค้ง
คำยังบ่ตกเนาะ
ไว้หาเห็ดเผิ่งเนาะเบ
ไปกองหลายมันออก
ปีนี่คันเขาบูจูดป่านี่แถวนี่พอได้กินอยู่เห็ด เห็ดเผิ่งเห็ดหยัง
คือปีนะคะเอาไปอันปีหลดดุดไรอ้อยใหม่ๆเนาะ ปก มาหั่นเขามาหาเห็ดบดแล้วบนยอดพายตะกี้ยังไม่มีพาย
วืดไหม
คอนไม้มันกำอยู่เลยได้หลายได้หลายป้องได้เห็ดบดอ่อน มีอันก็เจ้าดุดบางบ่เฮิงเลยกับคอนมันตายเห็ดบดออกขนาดเลยแล้วไม้มันกองอยู่ ยากนะ
หั่นเอาคามมันออกคามแข็ง เขาขายตลาดก็ขายขีดละแพงเติบเลย
แพงอยู่ ตาย
นี่ได้หลายบาทเติบได้นี่ ปีนี้หาสิซื้อตู้เย็น
หาเห็ดบ่
เข้าเฮือนจักหน่อยหนึ่ง ราคา5-6 พัน แล้วก็คันเฮ็ดออกลายก็สิ หนึ่งใส่ตู้เย็นไว้ปีการโหลด หาเนี่ยรอบเดียวแล้วก็ยามือละรอบ
เห็ดออกลายไปกลายผัดบ่อนั่นเนาะ
บ่จักแนวเห็ดได้สะ แม่นคันหาบดมือสิได้อยู่
หาเบิดมือเบิดเวนบ่ตู้ไว้
ไปไกลๆพูน พื้นไม่เชือกแตกว่ากินคือคนอยู่ไพนี่แหละ แม่นบ่เวก
ดีแล้วเอามาอ้อยไผ่
เปลี่ยน
จะพ่อจะกิน
เสียนมันนะเด้มือผ่านมันเก็บมาไว้เอา
คือคนอยู่ไพ
น้อยโพดผมว่าที่เดียวโพด
อะไร
เอาไม้ตอกกีมใส่
น้อยพอจะนอนก็ลุกวุ่นๆเบิดแล้วเนาะเบิดไว้นะ
ตัวใหญ่ตัวน้อยทับกัน เนาะ
ตัวน้อย
ก็ต้องหามือ
ตัวน้อยตัวใหญ่มาดิ
อยู่จะคืนเด้
ก็ได้จะคืน
มีเก้าคืน
ขี้ลายบ่
10 คืนพอ
ไว้ก็หันมันก็บ่ดีแด้ เนาะ เดี๋ยวเก้าคืน
นี่กินแบบนี้แหละคนดูไผ่
กินไม่เชือกเนาะ
กินไม่เชื่อก ยังอึ่งขึ้นนี่ก็ได้โต๊ะเดียว <laughs> งูเข้าป่าแล้วเป็นเช้าอยู่ในเหล่าค่ะ
พระเจ้าน่าจะได้ลายเติบอยู่นะห้องโอดนะ
ไล่อะไรพี่ผสม เป็นอย่าง
เป็นเช้าคนนะหันเมื่อคืนนี่ป้า ทั้งนี้ก็โหไปทั้งนั้นก็โหมาป้าว่าไผ่พิลึกกว่าไปใต้จากหัวเห็นอะไรก็ได้
กำอยู่วะ
กำอยู่ โพด บัดอัน มันมีป่าก็ทำลายมันบัดบ่มีป่าแล้วก็โหเขาป่าเดียวนะ อันนี้ก็เป็นเห็ดส่วนหนึ่งเนาะพี่น้องที่เฮาที่นำไปแกงแหละอีกส่วนหนึ่งผู้แหละอยู่หม้อหัวไว้สุบเนาะ ติ้วพี่น้อง ดังไฟเรียบร้อย ข้างหม้อเลย เมื่อน่ะแกงหน่อไม้ก็เต็มหม้อมันก็แกงเห็ดก็เต็มหม้ออีกแล้ว ก็รอให้ น้ำมันเดือดพูดอะไรเนาะวันนี้เนาะ เราจึงจะใส่พวกข้าวเบื่อพวกเครื่องปรุงลงไป ปลาไว้แน่ๆพี่น้อง ตอนนี้เห็ดเขาก็หยบแล้วเนาะพี่น้องหรือว่าโยบเลย เป็นน้ำเป็นหยังแล้วเนาะเขาก็สิมา ใส่เครื่องกันเลยเนาะ ข้าวเบื่อก็มาพริก เป็นนม ใส่เป็นนัวลงไปแล้วเขาก็คนนะพี่น้อง ไม่ให้มันเดือดจ้ะเขาจะใส่ปลาแดก
ตีตุบตุบผมจักแท้
ตอนนี้เขาก็รอให้มันเดือดแล้วที่ใส่อันนั้นเนาะพี่น้องใส่ปลาแดกลงไป แล้วก็ใส่ผักอีตู่ลงไปแล้วก็กินแล้วเนาะบัดนี้ แกงเห็ดบด หม้อใหญ่ ตอนนี้แกงเห็ดเขาก็เดือดเนาะพี่น้อง ปลาแดกพี่น้อง ปลาแดกของแท้ได้นี่
นี่แหละนี่แถวคุณ
อืม เอาใส่เลยนี่
คนให้มันเข้ากัน ให้มันเดือดอีกก่อนจักน้อยเนาะ ให้มันสุกกะคักหอมแกงเห็ดบด ตอนนี้ก็ เดือดได้ที่แล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบริษัทจะมาชิมรสชาติเนาะ แกงเห็ดแกงเห็ด ใส่ผักอีตู่ลงไป กลิ่นหอม บริเข้าเหล่าไปอัญญนางก็เลยแกงแบบน้ำใสๆไปสิพี่น้อง ใส่น้ำยาน้ำก็แซ่บดีเลย แล้วบัดนี้ กินข้าวเที่ยงแล้วเที่ยงพอดีเลยกำลังหิวข้าว
หิวข้าว หนึ่งข้าววันละ
ตอนนี้แกงเห็ดเฮาก็สุกแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องมาทางนี้ก็เป็นอาหารจานโปรดอีกพี่น้องมุกตุ๊กแกหรือมุกกับโก้ <laughs> นี่เคยแน่เคยกิน อาจสิแปลกเนาะแต่ที่ข่อยเคยกินแต่ยังน้อยกะ
แซ่บได้
แม่เพิ่นเฮ็ดให้กินตลอดเนาะ
ก็คือมุกกระปอม
อึดหิวได้พี่น้องกินได้ทุกอย่างไงมาก็เลยกินเลย นี่ อาหารสองอย่างหมดเนี่ย ตอนนี้ก็ได้เวลากินข้าวแล้วเนาะพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
มาเด้อพี่น้อง
ข้าวเลยพี่น้อง
เบิ้งมุกกระโป
แซ่บได้สิบอกค่ะ
โอเค ครับ
นั่งมาทางน่ะ
หมกตุ๊กแก
มุกคือมุกกระป๋อมนี่แล้ว
แต่เวลามุกแล้วก็แซ่บคือมุกกระปอม
แซ่บ นัว
ลงไว้
น้ำมันพริก
เคยบอก
แกงเห็ดจะปักติ้วอ่อนเนาะ
เผ็ดอีกเผ็ดอีกเนาะ
ยังเผ็ดมุกนะคะ
หมูโค เขาก็ยำ
ฮ้อน
เขาก็ยำหมักพริกคือกัน
ตอนถึง เคยกินตั้งแต่ใดมาพี่น้อง แซ่บหอมกุ้ม
แต่เก่าอีเบงยังนะกินเนาะ เถื่อเดียวก็สองเถื่อเถื่อนี่
คือมุกกระปอม
คือหมูกระป๋องกายนะ หมูกระป๋องกายแซ่บนะ
ฮ้อน
ฮะ
ปวดครับ
ลวกลิ้นเบิดมันฮ้อน
กินมาเบิดนะมัน
แซ่บบ่แพ้มุกตุ๊กแก
แซ่บ จับคำเดียวเลยว่าแซ่บ
แซ่บหลาย
ใบหูว่าบ่กินเนาะ
บอกแซ่บ
บัดบางอย่าง
บ่กินนี่หรอก
บัดบางอย่างผัดบุกินบัดมุกตุ๊กแกผัดกินน้องแพรวค่ะพี่น้องเลย
น้องว่าบ่กินแล้วอยู่แล้ว
งัวกับกินแล้วก็อึ่งอึ่งกับกิน
เอิ้นตา
กินบ่
กินอยู่
กินอยู่บางอย่างบ่ มันยังอีกที่บ่กินค่ะ
เห็ดปวกส้มเห็ดปวก
บ่อันของพิสดารมันนะ ของแปลกๆนะ ว่าหันบ่กินยังหนูบ่เลยนะ
บ่กินเนาะ
งู
งูกิน
ส้มให้แซ่บนั่น เดี๋ยว
ก็โก้ฮะ
อืม
เห็ดส้มตุ๊กแกบ่
หนูเฮาบ่กิน งูเฮากิน ปิ่งงู
หยางบ่ส่งเนาะ
เขากินหมดเหรอ
กินทุกอย่าง
กินของข้างข้า
<laughs> แห้งแคบเลยข้างๆ มันบ่มีเนาะ
ไปกินหลายปีแล้วเนาะ
อันผักอันบ่เคยกิน
ลอกหนังมันแซ่บคือยังไงคะ
เอาก็กินแต่เนี่ยเออพบ
ในบุ่งนะบ่ท่านจะไข่อื่นเขาจับเออกระถึกของคุณ
คนตก ตกพาไปถึงทางเขาก็มาหรอก เชื่อ
เขาบริยานเนาะ
เพนจะไปเมื่อคืนได้กับตัวเดียวอะไรอีก
อยู่ที่หน้าตัวนึงอื่นตัวนึง
หนึ่งตัวเดียว
เอาบัวมันออกแล้ว
คนหลายก็
กว่าเนาะไฟก็โหมา กินส้มเห็ดปวกเนาะ ผัก
แต่ก่อน อาหารจะมากินที่สุดคืออย่าง
ส้มเห็ดปวก เห็ดละโงก
อาหารแห้งอะไรนะ เจ้าเสือเพน
ละหวก
ตัวกบ ตัวกบ เอาอาหารละหัวแกงมะฮอย
ละหวก
แซ่บ
ก็บอกเห็นอย่างตัวนี้
กิน
ละหวกกับส้มเห็ดกูมา
แกงละหัว
แล้วก็หนึ่งเห็ดละโงก แกงเห็ดละโงกหมักเบิดละ เห็ดโงกเห็ดปวกหมักกว่า
บ่แกงเห็ดผึ่งขาวเนาะ
หมักเบิดละ
เพิ่ง
ต้มข้าวคือกึดได้พอ ละหวกกบ
เอามุกเอา เอาก็ได้
มุกเอาแซ่บ แต่เก่าจะเห็นเอาก็ไม่แต่มุกนั่นแหละ
ยำหอม ไก่เติม
โอเคเนาะพี่น้อง ป้าในเฮาก็จะขอจบคลิปเอาไว้สำนี้ก่อนเนาะยังบ่ได้อิ่มดอกพี่น้องก็ขอบคุญพี่น้อง FC เบิดทุกคนทุกคนหลายๆเด้อที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีสบายดี
สบายดีพี่น้อง